แมทธิวเช็ดปากทำไม
Saying let's go. You're saying maybe.
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำค่ะ ลูกน้ำสิริพรนรานินน้อยค่ะ อายุ 29 ปี อาชีพเป็นนางแบบพริตตี้ค่ะ มาจากซีซั่น 13 นะคะ โสดมานาน 1 ปีกว่าแล้วค่ะ
แม็กไม่น่าจะได้เป็นคนพูดอ่ะ ฟังมันพูดคนเดียว บอกแล้ว อยู่ไม่เชื่ออะไรเลย
ทำไมพี่ของสาวเขาแบบผิดปกตินะ
วันนี้ดูออร่า
เหมือนแบบ
ปกติ
ปกติใส่ชุดเดรส
โป๊ะโป๊ไปบางที
ใส่แบบนี้
เพราะคนเก่าไป คนใหม่จึงต้องมา การมาในครั้งนี้ของเธอคนนี้ อาจช่วยกระตุ้นให้พวกเขาได้รู้ใจตัวเอง
ขอทานข้าวด้วยได้ปะคะ
ไม่แน่ว่าการที่ได้เจอกับใครใหม่ ๆ อะไรๆก็อาจจะไม่เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
แมทธิวเช็ดปากทำไม
Saying let's go. You're saying maybe.
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำค่ะ ลูกน้ำสิริพรนรานินน้อยค่ะ อายุ 29 ปี อาชีพเป็นนางแบบพริตตี้ค่ะ มาจากซีซั่น 13 นะคะ โสดมานาน 1 ปีกว่าแล้วค่ะ ทีแรกมาถึงเราก็ต้องแบบสอดสายตาก่อนสแกนก่อน คนไหนสเปควะ <laughs> มันก็มีแบบ first impression ใช่ไหมแบบใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยแบบคนนี้ได้สเปค คือแอลเป็นสเปค
ตั้งใจเอา คนนี้มาแหละ ให้ทุกคนหวั่นไหวอะไรเงี้ยเซ็กซี่เขาออกแนวเซ็กซี่อยู่แล้วครับสเปคผมก็ค่อนข้างชอบคนเซ็กซี่นะ
เอามองตานะ
แมทโคตรปั่น
ใครนะกันจินค่ะ ของขวัญค่ะ
ของขวัญแกมมี่ค่ะแกมมี่
ไม่ต้องรีบตอบไม่ต้องรีบตอบ
ใจเย็นๆใจเย็น
แตงโมค่ะอะไรนะคะแตงโมค่ะแตงโมลูกน้ำนะคะซีซั่นไหนซีซั่น 13 ค่ะ
ยินดีได้รู้จักครับผม
ลูกน้ำค่ะโสดค่ะ
ที่เขาเข้ามาไอ้ก็ไม่กล้ามอง มองครึ่งวินาทีมัน เหมือนเข้าหน้าไอเลยมันใหญ่ใหญ่มากกระแทกหน้าไอเลยไอก็ไม่กล้ามองเอง
เดินมาแบบสะพรึงออร่ามาเลยครับ นี่เลยสไตล์แมทธิว <laughs> ใช่เลย แมทชอบ ผมว่าแมทชอบ
ผมว่าแอลเสียอาการมากสุด กลายเป็นพูดเยอะแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ข้าวพุ่งแบบ ข้าวพุ่งอ่ะ ข้าวพุ่งอ่ะ
พี่กีเขาก็ไม่รู้ดิเขาเป็นคนนิ่งๆใช่ป่ะเราก็เห็นแหละว่าเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชาย แต่เราก็ก็มองไปไม่ได้อะไร ไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่าหนูว่าคนละสไตล์กับพี่ลูกน้ำใช่ป่ะ แต่เขาดันชอบแบบเราก็แปลว่าเขาชอบแบบนี้เขาไม่ได้ชอบแบบนั้น